โอเคตอนนี้นะคะหน้าจอนักเรียนนะคะเห็นเป็น หัวข้อว่าเป็นคำถามขึ้นมาก่อนนะคะ แรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร นะคะวันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนเรื่องที่เราเรียนนะคะแล้วก็เพิ่มเติมเรื่องที่ เป็นการเรียนรู้ใหม่ๆขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง แรงนะคะ นี่ แรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร นักเรียนเคยออกแรงไหมคะ เคยออก
เคย ค่ะ
เคยออกแรงยกของไหม น่าจะเคยนะ
เคยค่ะ
เคยค่ะเคยค่ะ
เคยออก เคยออกแรงที่จะทำอะไรกับวัตถุไหม นี่แหละ
เออ
มันมีผลยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน นักเรียนหน้าจอตอนนี้เห็นรูปชิงช้าไหมคะ
เห็นครับ
นักเรียนเคยเล่นชิงช้าไหม
เคยครับ
เคย
เคย
เคยค่ะ
นะคะ ชิงช้าที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะจะเป็น ชิงช้าที่เขาเอาไว้ต่อกับพวกกิ่งไม้ใหญ่ๆนะคะหรือไม่ก็คานเหล็กอะไรอย่างนี้เวลาเรานั่งชิงช้าเราใช้แรงในการไกว กว่ามันจะเคลื่อนที่ไปได้เราต้องใช้แรงถ้าเราไม่ใช้แรงของตัวเราเองนะคะเราก็จะใช้แรงของเพื่อนเพื่อที่จะให้มันเคลื่อนที่ได้ นะคะ ทีนี้ ถ้าต้องการให้ชิงช้าแกว่งเร็วขึ้นต้องทำอย่างไรทำยังไงคะนักเรียน
ยังไงครับครู
ทำยังไงดีเพื่อให้ชิงช้ามันแกว่ง
ใช้แรง
เร็วขึ้น
แรงแรงครู
เยอะ
จนออกไปเลยครับครู
ใช้แรงที่ทำยังไงคะมากขึ้นหรือน้อยลง
มากขึ้น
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 มากขึ้นนะคะ
มากขึ้น
มันจะทำให้ชิงช้าที่เรานั่งนั้น แกว่งเร็วขึ้น นะคะ นี่ชิงช้าตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าชิงช้า อะไรคะนี่ใครรู้
เออ
เขาเรียกว่าชิงช้าอะไรคะใครรู้
ไม้ ไม้หรือเปล่าครู
ชิงช้า กระดานอะไร
กรานลื่น
กระดานไม้
อ้าวเหรอครู
กระดานลื่นอ่ะโอเค
ลื่นแล้วใครจะไปเล่น
ทีนี้มาดู ในการเรียนรู้เรื่องนี้นะคะจะมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนมาทำการศึกษานะคะไปพร้อมๆกันกับครูแล้วก็เพื่อนๆกิจกรรมที่หนึ่งนี้นะคะเขาบอกว่าแรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร นักเรียนลองยกตัวอย่างมาให้ครูฟังหน่อยค่ะสักคนละหนึ่งตัวอย่าง แรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร นึกช่วยคุณหน่อยเร็ว
อย่างเช่น
มันทำให้วัตถุยังไง
เออ
อย่างเช่น
ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เหรอ
ทำให้วัตถุเคลื่อนที่
ครูครับ
อะไรคะ
ครูครับอย่างเช่นผลักเพื่อนตกน้ำเหรอครับครู
เพื่อนตกน้ำแล้วเพื่อนเป็นยังไง
เพื่อนก็ตกน้ำตายนะครับครู
แล้วเพื่อนก็เปียกหรือแห้ง น้ำลึกไหม
เปียกครับ
เปียกครับ
ลึกมากเลยครับครูแม่น้ำโขงเหรอครู
อ้าว โอ้ยแม่น้ำโขงมันก็ไม่มีชีวิตรอดกลับมาสิ อะไรอีกใครบอกครูได้บ้างเพิ่มเติม
สายให้จนเป็น น้ำและ
สายหาเว้ย
ทำให้วัตถุเป็นยังไง เคลื่อนที่ไปหน้าได้ถอยหลังได้ไหม
ครูคะตอนนั้นน่ะที่หนูไปวัดใช่ไหมแล้วพอจะไปดูว่าจะมีไหมหนูเห็นสวนสัตว์ใช่ไหมน้ำท่วมพอดี
ก็เลยดู ที่
อะไรของเราน้ำท่วมพอดี มีอะไรอีกไหม ใครนึกออก เดี๋ยวนะใครนี่ ธนวัฒน์อุชี ใครเนาะธนวัฒน์อุชีนี่เนาะ
ธนวัฒน์อุที
ใครคะนี่กีตาร์นี่
ไข่
ธนวัฒน์อุชี พี่ชายคุณนุกนิกนี่
แล้ว
พี่ต้อมเหรอ ใช่ไหมคะนี่ ไม่ตอบอีก คุณรู้จักพี่ชายเธออยู่นะคุณนุกนิก ครูเคยเป็นครูประจำชั้นพี่ชายเธอมาก่อนนะจ๊ะ โอเคทีนี้มาดูกิจกรรมที่ครูถามไปเมื่อสักครู่ จุดประสงค์นะคะเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะให้เรานะคะสังเกตแล้วก็อธิบาย ของแรงนะคะที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัสดุที่นักเรียนเห็นอันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไร
ลูกบอล
ลูกบอล
ลูกบอลครับ
ลูกฟุตบอลนั่นแหละนะคะนักเรียนหลายคนเตะเป็นนักเรียนหลายคนเตะไม่เป็น นักเรียนหลายคนเตะเป็นแต่เตะไม่ถูก และนักเรียนหลายคนเตะถูกแต่เตะไม่ตรงทิศ อยากให้เตะให้มันตรงแต่มันเซลไปซ้ายเซลไปขวา you know เซลนะ มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าอะไรทีนี้ เขาบอกว่าปกติแล้วนะคะอันนี้ให้นักเรียนร่วมทำกิจกรรมนะแต่ว่าตรงนี้นะคะให้นักเรียนลองวิเคราะห์ไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำกิจกรรมได้ในตอนนี้นะโอเค เขาบอกว่านักเรียนจับคู่กันนะคะแล้วยืนห่างกันประมาณสัก3 เมตรนะ โดยหันหน้านะคะเข้าหากัน นักเรียนคนแรก ข้อที่2นะเมื่อกี้ข้อแรกข้อที่2เขาบอกว่านักเรียนคนแรกนะคะส่งบอลไปให้นักเรียนอีกคนหนึ่งคนที่2สังเกตการออกแรงโดยผลบอลที่ออกแรง ที่มีต่อลูกบอลนะมันเป็นยังไง แล้วก็มาบันทึกผลนักเรียนนึกออกไหม ให้ยืนระยะห่างกันประมาณ3 เมตร นะคะแล้วก็ส่งบอลส่งไปส่งมาแล้วก็สังเกตดูว่าบอลที่เราส่งนั้นมันเป็นยังไง นะคะ ต่อไปทีนี้ ข้อที่3เขาบอกว่า นักเรียนคนที่2รับลูกบอลแล้วก็สังเกตการออกแรงนะคะและผลของการออกแรงที่มีต่อลูกบอล จากนั้นส่งบอลกลับไปให้นักเรียนคนแรก สังเกตการออกแรงแล้วก็ผลของการออกแรงที่มีต่อลูกบอลนั้น แล้วก็บันทึกผล เขาส่งมาให้เราใช่ไหม แล้วก็ รับมา แล้วพอรับมาปุ๊บแล้วก็ส่งกลับไป ส่งกลับไปกลับมา แล้วก็ดูว่าบอลมันเป็นยังไง สังเกตดูเวลาเราส่งบอลกลับไปกลับมามันเป็นยังไง นะคะต่อไปข้อที่4เขาบอกว่านักเรียนคนแรกทีนี้มาหาคนแรก รับลูกบอลจากนักเรียนคนที่2รับลูกบอลจากคนที่2นะสังเกตการออกแรงนะคะและผลของการออกแรงที่มีต่อลูกบอลและบันทึกผล แสดงว่ากิจกรรมนี้ทำอยู่ แค่รับส่งบอลกลับไปกลับมาแล้วก็สังเกตว่ามันเป็นยังไงนะคะ จากนั้นเขาบอกว่าทำซ้ำข้อ2ถึงข้อ4โดยส่งลูกบอล ไปให้ถึงเพื่อนเร็วกว่าเดิม ตอนแรกเราก็ทำช้าๆทำช้าๆค่อยๆไปค่อยๆส่งค่อยๆส่งกลับ ต่อไปเราก็ทำซ้ำอีกก็ทำให้มันเร็วขึ้น เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น รับส่งบอลรับส่งบอลให้มันเร็วขึ้น แล้วก็สังเกตว่าระหว่างที่เราทำเร็วๆมันเป็นยังไงนะคะต่อไปเขาบอกว่าทำซ้ำข้อ2ถึงข้อ4อีก โดยทีนี้ส่งบอลให้ถึงเพื่อนช้ากว่าเดิมเมื่อกี้นะเร็วกว่าเดิมทีนี้ลองช้าลงจากเร็วไปช้า ลักษณะบอลจะเป็นยังไง นะคะ อันสุดท้ายเขาบอกว่าทำซ้ำข้อ2ถึง4โดยส่งบอลให้เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ทีนี้ ให้เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนโดยเราสลับไปสลับมา ไม่ได้อยู่กับที่ละส่งไปส่งมาโดยการเคลื่อนที่ไปการเคลื่อนที่มา แล้วก็สังเกตว่าเวลาเราเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาแล้วส่งบอลเป็นยังไง นะคะ
คล้ายเตะเหรอครับ
คล้ายๆเตะเลย อันนี้ให้นักเรียนบันทึกลงในสมุดตอนนี้ค่ะ บันทึกลงไปสมุดตอนนี้ค่ะ วิทยาศาสตร์ครูจะพยายามไม่ให้การบ้านนะแต่ครูจะให้ทำงานให้เสร็จภายในคาบ ถูกต้องค่ะ บันทึกลงไปในสมุดตอนนี้ค่ะหน้าจอที่นักเรียนเห็นตอนนี้ อันนี้เป็นการสรุปผลการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่ทีนี้เรามาดู นี่ผลของแรงที่มีต่อวัตถุเมื่อกี้นะเราส่งบอลกลับไปกลับมาทำเร็วบ้างละช้าบ้างสลับแล้วก็เคลื่อนที่ อันแรกเลยก็คือ ส่งลูกบอลให้เพื่อนลักษณะการออกแรงนะคะ จะเป็นการผลัก การผลักกับการเตะคล้ายๆกับว่าให้มันไปด้านหน้า นะ ผลที่เกิดขึ้นกับลูกบอลลูกบอลจะเคลื่อนที่นะคะนักเรียนบันทึกลงไปในสมุดนะคะ หน้าจอตอนนี้ เอาใหม่ อันหน้านี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการรับบอลจากเพื่อนเมื่อกี้เป็นการส่งบอลนะคะลักษณะการออกแรงเราจะใช้การดึงเมื่อกี้การผลักให้มันไปด้านหน้า นะคะผลที่เกิดขึ้นกับลูกบอลนะคะลูกบอลมันจะเคลื่อนที่แล้วหยุดนิ่งนะคะ เวลา เพื่อนส่งบอลมาเราเป็นผู้รับ มันก็จะเคลื่อนที่มาหาเราแล้วมันก็จะหยุดนิ่งที่ตัวเรานั่นเอง ส่วนในข้อที่3นะคะส่งบอล ส่งลูกบอลไปให้ถึงเพื่อนให้เร็วขึ้นนี่เห็นไหมเขาบอกให้ทำเร็วขึ้น ตอนแรกก็ทำธรรมดาทีนี้ก็ทำเร็วขึ้น หลังจากนั้นก็ลองทำสลับช้าลงทีนี้มาดูอันเร็วขึ้น ผลนะคะที่เป็นลักษณะการออกแรงก็จะเป็น ผลักให้เร็วขึ้น เวลาเราผลักออกไปให้เร็วขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับลูกบอลก็จะ เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะคะอันนี้บันทึกลงไปในสมุดเหมือนกัน บันทึกต่อกันจากอันเมื่อกี้เลย
ไม่ต้องเขียนคำว่าการกระทำใช่ไหมคะ
อ่ะไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะอันเนี้ยเราเข้าใจของเราอยู่แล้วแหละ นะคะไม่ต้องเขียนหัวข้อด้านบนก็ได้นะคะนักเรียนเข้าใจอยู่
ค่ะ
นะคะ นี่ผลของ
เพียงแค่รับ เพื่อนดึงแล้วก็ลูกบอลเคลื่อนที่ที่หยุดแล้วครับ
ใช่ค่ะ บันทึกต่อจากข้อ1เมื่อกี้เลยนะ อันนี้นะคะข้อ2ข้อ3อันนี้ อนุวัฒน์โคตรชมพูไปไหนนอนี่ เห็นแต่ลิซ่า
ตีตารางเหมือนเขาไหมคะ
คุณครูคะ
ตารางตีอยู่ค่ะ
เขียนคำว่าการกระทำค่ะ
เอา ไม่ต้องเขียนค่ะครูบอกไปแล้วฟังไหมอ่ะ ไม่ต้องเขียนนะคะด้านบนนี่ ตีตารางแล้วก็เขียนข้อ1 2แล้วก็เขียนต่อกัน แต่ว่าหัวข้อด้านบนไม่ต้องเขียน แค่นั้นเองลืมอีกแล้วค่ะอ่ะโอเคเอาใหม่ อันนี้เป็นข้อ4นะคะ ข้อ4หัวข้อก็คือว่าผลักลูกส่งลูกบอลไปให้เพื่อน นะคะ ให้ช้าลงเมื่อกี้ทำให้เร็วขึ้นเนาะอันนี้ทำให้ช้าลง เมื่อกี้ทำให้เร็วก็ต้องผลักแรงให้เร็ว ลักษณะการออกแรง ทีนี้อันนี้ก็ต้องผลักให้ ไม่แรงให้เบาลง นะคะ ผลของการออกแรง ที่เราผลักแรงไม่แรงมากเนี่ยผลักไปไม่แรงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ลูกบอลมันก็จะช้าลงนะคะ เบาลงไม่เร็วไม่แรงนั่นเองนะคะ อันนี้บันทึกต่อจากข้อเมื่อกี้ใครที่ข้อไหนไม่ทันเว้นวรรคไว้นะคะ เว้นวรรคไว้นะแล้วก็บันทึกอันนี้ต่อลงไปเลย คนไหนไม่ทันข้อไหนบันทึกไม่ทันเว้นวรรคไว้สัก3บรรทัด4บรรทัด แล้วก็เขียนข้อนี้ต่อให้มันทัน ให้ทันเพื่อนนะตอนนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ทันหนูก็ไม่ทำเลยค่ะไม่เอา นะคะ คนไหนไม่ทันข้อไหนโอเคมีคนเสร็จแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะ
เสร็จแล้วค่ะ
คนไหนไม่ทันข้อ2ข้อ3ก็เว้นวรรคไว้ข้อละ4บรรทัด แล้วก็เขียนข้อนี้ต่อลงไปให้มันทันชาวบ้านชาวเมืองเขานะ นะคะ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ทันค่ะผมไม่ทันก็เลยไม่ทำเลยไม่ได้นะคะ ต้องรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เป็น นะโตแล้วนะคะ อันนี้ไม่ทันกูไปอันอื่นแล้วโอเว้นวรรคไว้ก่อนดีกว่าอย่างเงี้ย แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า คุณเขมจิราไม่ทันข้อไหนเว้นวรรคไว้นะคะ
ครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเคใครเสร็จแล้วเดี๋ยวรอสักครู่
เสร็จแล้วค่ะ
ครับครู
ครูคะระหว่างที่รอหนูไปต้มมาม่ากินได้ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับครู
เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
เสร็จแล้วครับครู
เสร็จแล้วครับ
ไหนล่ะคุณเขมจิรา คุณเขมจิรา คุณเขมจิราคะ อ้าวไปไหนแล้ว ไปไหนก็ไม่แจ้ง เขมจิราทันไหม
นี่ ใช่ เสร็จแล้ว
โอเคดีมาก
เสร็จแล้วค่ะ
พยายามดึงสติของตัวเองกลับมาให้มันทันเพื่อนนะคะเขมจิรา น้องกวนก็บอกน้องอย่ากวน แล้วเราก็อยู่เฉยๆไว้
วันพี่ได้ไหม
บอกก็ตีมันเลยครู
อย่าเล่นอะไรตบใส่พี่
ทิปน้องเลย
ตอนนี้มีคนตั้งใจเขียน รู้สึกว่าจะเยอะอยู่ นะคะ
เขียนอ่ะ มัวได้เหรอต้องอยู่ดู
คุณเขมจิราเถียงกันกับน้องครูปิดไมค์เลย
เขียนเลยใช่ไหมคะ
ข้อที่ 5เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อจากข้อที่4เมื่อสักครู่นี้นะคะ ข้อที่5เป็นการส่งบอลไปให้ถึงเพื่อนโดยให้ลูกบอลเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ ทิศทางการเคลื่อนที่ของลูกบอลก็อย่างเช่นเราทุ่มบอลแล้วให้มันกระเด็นไปหาเพื่อน อย่างเงี้ยเป็นต้น
ครูครับผมไม่พอต่อหน้าไหมนะ
ได้ค่ะ ไม่พอต่อหน้าไม้นะคะ ลักษณะของการออกแรงนะคะ ก็จะเป็นการผลักนะคะ ไปทิศทางอื่น ง่ายๆเลย เวลาเราโยนบอลให้เพื่อนเราก็โยนธรรมดา ให้ตรงตัวเพื่อนเลยใช่ไหม ทีนี้นะคะ เวลาจะเปลี่ยนทิศทาง เราอาจจะทุ่มบอลลงพื้นให้มันกระเด็นไปหาเพื่อนเนี่ย อย่างเงี้ยเป็นการเปลี่ยนทิศทาง แล้วทีนี้ผลนะคะ ผลของการเปลี่ยนทิศทาง มันจะเป็นยังไง ลูกบอลนะคะ ก็จะเปลี่ยนทิศทาง ไปตาม ลักษณะ การออกแรงที่เปลี่ยนทิศทางของเรานะคะ สมมติว่าเราทุ่มบอลลง ตรงๆ มันก็จะกระเด็นไปทางตรงๆ ถ้าเราทุ่มบอลไปทางขวา มันก็จะเอ็นเอียงไปทางขวา เพื่อนก็จะต้องวิ่งไปรับบอลให้ได้ในทางขวา ที่เราเปลี่ยนทิศทางอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะ อันนี้เป็นลักษณะการออกแรงที่เป็นการเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตะกี้นี้นะคะ เป็นลักษณะการ ผลักบอลโยนบอลในลักษณะให้เร็ว แล้วก็เปลี่ยนมาช้าลองดูซิ นะคะ แล้วก็สังเกตว่าลักษณะออกแรงนะต้องทำเป็นยังไง ผลของการออกแรงนะมันเป็นยังไง ทีนี้การเปลี่ยนทิศทางล่ะ มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ไม่เหมือนเดิม นะคะ อันนี้นะคะ เรื่องนี้บูรณาการไปหาวิชาอะไรคะเนี่ย ไหนใครพอรู้
พละศึกษาหรือเปล่าครับ
พละค่ะ
เรื่องเนี้ย เรื่องที่ครูให้นักเรียนบันทึกอยู่ตอนนี้ บูรณาการไปหาวิชาอะไรอีกวิชาหนึ่งคะเนี่ย
พละค่ะพละศึกษาครับ
ถูกต้องเก่งมากใครตอบพละศึกษา
อะไรแม่
พละศึกษานะคะ อันนี้เป็นการออกแรงวิทยาศาสตร์ บูรณาการแปลว่าอะไรเชื่อมโยงนั่นเอง คำว่าบูรณาการที่ครูพูดถึงนะหมายความว่าอะไร หมายถึงเชื่อมโยงไปหาวิชาอีกวิชาหนึ่งได้ นั่นก็คือวิชา พละศึกษา พละศึกษาก็คือการ โยนบอลนะคะ
ครูครับ อันนี้เขียนใช่ไหมครับครู
เอ้า เขียนครับไปไหนมา เขียนครับข้อ5ต่อจากข้อ4เมื่อกี้
ครับครู ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จอะครู
กินเร็วจังเราหายใจไหม
ก็รีบไงครับครู
อันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่เพิ่มเติมความรู้จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนพร้อมที่จะดูหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะปิดไมค์ พร้อมแล้วปิดไมค์ของนักเรียนไว้ไม่อย่างนั้นนักเรียนจะฟัง ปิดไมค์ไว้ค่ะปิดไมค์ไว้
อาจารย์
คุณเอกวินปิดไมค์ค่ะ ได้ยินแต่เสียงเคาะป๊อก อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คลิปวิดีโอที่ครูนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมนี้นะ
ขอต้อนรับคณะครูอาจารย์และนักเรียนทุกคนเข้าสู่การแข่งขัน ฟุตบอลประเพณีสานสัมพันธ์โรงเรียนพี่โรงเรียนน้องครั้งที่ 10 ระหว่างโรงเรียนวิทย์ศึกษาและโรงเรียนวิทย์พัฒนา ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ วันปีนี้โรงเรียนวิทย์ศึกษาจะคัดแต่นักกีฬาตัวใหญ่ๆเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดเลยล่ะครับเห็นทีกลยุทธ์เด็ดคงเป็นการใช้พละกำลังอันมหาศาลพิชิตชัยชนะแน่ๆครับ
โอ้โห วินนี่นายดูนั่นดิ คราวเนี้ยโรงเรียนวิทย์ศึกษาคัดแต่นักกีฬาตัวโตๆอย่างกับยักษ์มาทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ากลัวชะมัด
จริงด้วยออโต้ แค่พวกนั้นเดินเข้ามาในสนามนะยังรู้สึกได้เลยว่าพื้นสั่นสะเทือนไปหมดเลยอะแล้วแบบเนี้ยนักกีฬาตัวกระเปียกจากโรงเรียนวิทย์พัฒนาอย่างเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
<laughs> พวกนายสู้ไม่ได้แน่ๆเตรียมตัวแพ้ได้เลยเจ้ามดทั้งหลายเอ๋ย <laughs>
น้อยนี่ สงสัยจะไม่ใช่กีฬาสานสัมพันธ์ซะแล้วมั้งเนี่ยนี่มันสงครามชัดๆเลย
เฮ้ยมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนะจะถอยก็เป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไงเป็นกัน
เฮ้ยเย้
และเช่นเคยครับก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลครั้งยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยตามธรรมเนียมเราจะให้นักกีฬาฟุตบอลของทั้งสองทีมแข่งขันชักเกย่อกันก่อนครับเพื่อที่จะได้หยั่งเชิงวัดพลังว่าทีมใดแข็งแกร่งกว่ากัน
เย้ หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุย
แหม ทีมวิทย์ศึกษาแรงดีจริงๆครับดึงเชือกไปทางเขตตัวเองได้เรื่อยๆอย่างสบายๆในขณะที่ทีมวิทย์พัฒนาต้องพยายามออกแรงดึงกันสุดชีวิตเลยทีเดียวดูสิครับหน้าดำหน้าแดงทีเดียว เอ้า วิทย์พัฒนาล้มระเนระนาดไปซะแล้วครับ ทีมที่ชนะกีฬาชักเกย่อในปีนี้ก็คือ ทีมวิทย์ศึกษาครับ <laughs> ชนะแล้ว ยังไม่ทันได้ออกแรงเลยอยู่ดูอ่อน
ไม่ไหวแล้ว หมดแรงแล้ว
เพื่อให้เหล่านักกีฬาได้มีเวลาพักเหนื่อยกันสักนิด และเปิดโอกาสให้พวกเขาได้คิดแผนเด็ดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลที่ทุกคนรอคอย หลังจากพอจะรู้พละกำลังของแต่ละฝ่ายจากการแข่งชักเกย่อกันไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลานี้ขอเชิญทุกท่านชมการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์สาวสวยจากทั้งสองทีมกันก่อนเลยครับ
วีดบึ้มฮุเร่ฮุเร่ฮุเร่ฮ่าฮ่าฮุราฮุราฮุราเฮ่เฮ่
โอ้ย หมดหวังแล้วพวกเรา ไม่รู้ทีมนั้นน่ะเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนักหนา
ปิดดัง เดี๋ยวมันก็คอยเดี๋ยวมันก็ดัง
นั่นสิ ไม่ใช่แค่ตัวโตอย่างเดียวนะ แต่เรี่ยวแรงมหาศาลด้วย
แย่จัง สู้ไม่ไหวจริงๆเลยพวกเราอะ
ทั้งชักเกยอร์ทั้งฟุตบอล มีหวังเราต้องแพ้ราบคาบแน่ๆเลย โห ท้อชะมัดเลยอะ
ไม่เอาน่าอย่าเพิ่งท้อสิ
เมื่อกี้เสียงใครพูดอะ
จริงด้วยเสียงใครอะ เอ้ย
โอ้ นี่มันพายุอะไรกันเนี่ย
พวกเราก็จะถูกพัดไปแล้ว ตาย
นายเป็นใครอะ
สวัสดีทุกคน
อ่ะ